สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แซบไปทั่ว by by อะไรคะ เอาลืมชื่อช่องตัวเอง <laughs> by เมียฝรั่งค่ะ แซบไปทั่ว by เมียฝรั่งนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ด้วยนะคะทุกคน วันนี้จะพามาดูต้นบลูเบอร์รี่ที่กำลังพึ่งออกดอกตะมุตะมิน่ารักเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน เพราะว่าส่วนมากคนที่เขาโพสต์หรือว่าอัปโหลดตาม Facebook YouTube นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบว่าเออต้นบลูเบอร์รี่ที่ออกลูกพร้อมกินแล้ว หรือว่ากำลังเออออกลูกและกำลังใกล้สุกแล้ว คนส่วนมากที่เขาไปเก็บขายเขาจะเข้าไปสำรวจป่าเขาจะรู้ไงคะว่าเนี่ยเดือนนี้นะเอ่อบลูเบอร์รี่จะออกและจะใกล้จะสุกแล้วไปดูก่อนว่าสุกหรือยังพร้อมพร้อมที่จะเก็บขายหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะถ่ายวิดีโอแล้วก็เอามาโพสต์ใน Facebook ให้เพื่อนๆดูหรืออัปโหลดใน YouTube ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ แต่จะมีสักกี่คนนะที่มาถ่ายแบบเนี้ยถ่ายตั้งแต่ต้น <laughs> ตั้งแต่ต้นแตกใบออกดอกนะคะ ส่วนออกผลเดี๋ยวเร็วๆนี้ เดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นกันค่ะ ตอนนี้มาดูตอนมันออกออกออกใบก่อนนี่เห็นไหมมันออกใบ <laughs> เนี่ยค่ะ ใบมันจะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะกำลังแตกยอดแตกใบเลย บางต้นออกดอกแล้ว ออกดอกตอนแรกๆนะคะ มันจะเป็นสีชมพูค่ะทุกคน สีชมพูอ่อนๆน่ารัก ดูแล้วหวานหวาน <laughs> เห็นไหมคะ ไม่รู้ว่ากล้องจะชัดไหมนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน เป็นสีชมพูอ่อนๆค่ะ นี่ แล้วพอมันเริ่มขยายดอกใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ มันก็จะแบบว่าเป็นแบบว่ากลมๆห้อยๆลงมาเป็นสีแดง สีแดงแบบ สีแดงไวน์สีแดงเลือดหมูอะไรประมาณนี้มั้งคะ ประมาณนี้แหละค่ะ สีแดงเข้มขึ้นนะคะ เดี๋ยวมันก็จะบานออกเลย เดี๋ยวจะมีลูกออกมานะคะ เป็นลูกบลูเบอร์รี่ที่เราเห็นเขาขายหรือว่าโพสต์กันนะคะ ตาม Facebook ตาม YouTube แต่ว่าอันนี้คือบลูเบอร์รี่ป่านะคะ เห็นไหมคะเนี่ย มันมันเกิดเองอยู่ในป่าเนี่ย <laughs> ป่านี่ถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่าเดินเดินง่าย ป่าแบบไม่ได้แบบมีหินก้อนใหญ่เต็มไปหมด หรือว่าต้องปีนป่ายเข้าไปลึกๆ แล้วก็ยุงเต็มไปหมดอย่างนี้นะคะ ป่านี้มันอยู่ติดในเมืองค่ะ เนี่ยค่ะ น่ารักไหมอ่ะ ตะมุตะมิเต็มไปหมดเลย พอป่ามันอยู่ติดในเมืองข้อเสียก็คือบลูเบอร์รี่ที่ป่าเนี้ยนะคะ มันจะเม็ดเล็กค่ะ เม็ดไม่ใหญ่ เวลาที่จินอยากจะเก็บมากินนะคะ หรือว่าคนอื่นที่เขาไปเก็บมาขาย เขาจะไปอีกป่าหนึ่งค่ะ ป่านั้นจะเป็นป่าที่แบบว่าคนไทยรู้จักกันเยอะ แล้วก็จะไปเก็บกันเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้มันออกลูกก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะพาไป ชมพาไปเก็บนะคะ มาดูดอกไม้ดีกว่าค่ะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าคลิปวิดีโอมีแค่นั้น <laughs> ต่อด้วยดอกไม้เลยดีกว่า ดอกไม้นี้นะคะ เป็นดอกไม้ของฤดูใบไม้ผลิของฟินแลนด์ค่ะ ไม่รู้ประเทศอื่นที่ใกล้เคียงจะมีแบบนี้ไหม อ่ะ พูดตะกุตะกะอีกแล้ว <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าประเทศอื่นใกล้เคียงเขาจะมีดอกไม้ชนิดนี้ไหมคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ น่ารักอ่ะ สวย เห็นไหมคะทุกคน ออกเต็มเลย เออ วันนี้นะคะ ไปซื้อกับข้าวที่ในห้างสรรพสินค้ามากินนี่แหละค่ะ แล้วไปเจอกาแฟของฟินแลนด์อยู่ยี่ห้อหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เขามีรูป รูปดอกไม้ชนิดนี้อยู่ในแพ็กเกจของเขาด้วยค่ะทุกคน อืม และดอกไม้ที่ออกตอนฤดูใบไม้ผลิอีกแบบหนึ่งนะคะ อีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือดอกไม้สีเหลืองๆแบบนี้ล่ะค่ะทุกคน เต็มออกเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วชอบเกิดตามข้างทางเกิดไปทั่ว <laughs> ทั่วฟินแลนด์แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าตามข้างทางนี่มีเยอะมากเลยค่ะตอนนี้ เห็นไหม ดอกไม้ข้างทางก็สวยได้ เห็นไหมคะทุกคน นี่ อันนี้ดอกอะไรเนี่ย สีม่วงๆน่ารักดีค่ะ ตะมุตะมิ อืม สวย ถึงมันจะเป็นดอกไม้ที่อยู่ข้างทางแต่ก็สวยนะคะ ก็เหมือนกับคนเรานั่นแหละค่ะ ไม่ว่าเราจะเกิดอยู่ที่ไหนตรงไหนนะคะ เราก็มีคุณค่าในตัวของเราเองค่ะ ถึงใครจะมองเห็นไม่เห็นก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เรารู้ว่าเรามีคุณค่าอะไรบ้าง เราเป็นคนดีแค่ไหนก็คือจบค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณจากใจเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ กดแชร์ไม่ต้องหรอกค่ะ คลิปนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ หรืออาจจะไม่ไม่พัฒนาหรือจะเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้นะคะ ติดตามต่อไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากทุกคนนะคะ กดชอบ กดไลค์ และเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยค่ะ ติชมได้เลย กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะคะ